ฮะอืมเฮ้ย
ใช่ค่อย
มึงทำกัน
เป็นไง เขาคนบ้างนะ
ฮะ
เสียว
ขอบี้หัวนมจริงได้ปะ
อย่าบีแรงนะ
ได้ได้ได้ ยังไม่ได้บี้เลย
ระแวง
ยังไม่ได้บี้เลย
ๆโอเคครับ
เฮ้ยครับ
ยังอยู่บ้านพี่ พี่ชายผม
ใคร
ที่อยู่
คนลงออกเหรอ
ใช่
เราจะทำอะไร
ต้องหาของเพิ่มวัตถุดิบเพิ่มกำลังมองหาอยู่ว่ารอบบ้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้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 
พี่อยากกินอะไรอ่ะ
ได้หมด
หัวหัวปี
โอปี
พี่หัวปี
อะไร
ผมท้ายปี
ถ้าคุณรู้กันได้หมดเลยถ้าคุณรู้กันได้หมดเลยถ้าคุณรู้กันได้หมดเลย ไป มึงปีกันไป
หัวปี หัวเฮ้ยนี่ไง
เห็นป่ะ
เอาทำอะไรได้พี่อันนี้
อะไรก็ได้หมดอะ
จริงเหรอ เอาไปก่อนนะเอาไปก่อนนะ
จริงเอามาก่อนเลยได้หมดอะเอาไปถักมายืดไหมพี่
หัวปีครับ หัวปี
อ่า
โอ้ยทำไม
ไม่เป็นไร
ใช้มีด
ได้มีเป็นเฉือนไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร มือผมคม
น่ะ อืมทิ้งอะไรไม่ใช่บ้านเรา
ทิ้งอะไรอย่างนั้นนะพี่
อืมไม่ใช่บ้านเรากูเว้ยเฮ้ยเออเออเออนี่กัน
อะไรประมาณนี้น่าจะดีกว่า
ฮะ ดีกันอ่ะเอาไป
นี่นี่นี่มะม่วงดีกว่าผม
อะไร อันนี้ลดลดความเมาเหรอ
ไม่มีเหรอ
เอามาเหรอ
เมานี่ไม่เมาได้ไงทั้งวันแล้วครับ เอาเลย บ้านกูเองฮะอะไร
พันพันร้อยห้าสิบ
โอ้ยนี่ไอ้แบท
ฮะ
นี่มึงลงมามึงลงมา นี่นี่ก็มีมึงลงขึ้นมี
เอา
นี่มึงมาต้องขึ้น
จาน
นี่นี่ก็มีเนี่ยเนี่ยนี่นี่ก็ได้หมดอ่ะ
ตาย โอ้ เอาได้หมดนะ
อ่าอื้อหือ
อืม
เป็นไงวะรสชาติ
ม่วงตายแล้ว
ทำไมวะ
เปรี้ยวแล้ว
จริงเหรอ
ลองดู
เดี๋ยวลองนะโอ้โห
เปรี้ยว
มาก อืมเฮ้ย
ใช่ค่อย
มึงทำกัน
ไม่รู้อันนี้มันอันนี้อันนี้มันชวนผม
ๆวัตถุดิบ
เดี๋ยวเอาเนี้ยมาสอยไง
พี่ยอมมาตัดม่วงมะม่วงให้ผม
ตัดหัวพวกมึงอะตัดหัวพวกมึงอะตัดหัวพวกมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยห่างๆหากับแก้ม
อย่าสะดุ้งดิ
เหงื่อแตก เหงื่อเต็มเลย
มันชวนผม มันชวนผมกินไปแล้ว
เดี๋ยวจนหมู
ไหนแป๊บไปกินเผาอืมนี่นับน้อง
อืมมีอะไรก็กิน
อืมอืมนี่ตั้งเนี่ยลองเนี่ยนะครับลองนี่ก่อน
เออลองพริกไม่เผ็ดหรอก
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเอาจริงไม่เผ็ด
อืม ลองดิเห็นปะอืมกินไม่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 แน่นเลยอ่ะเดี๋ยวกินให้ดูเนี่ย
เราไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดไปลูกโดดลูกโดดเขาเรียกลูกโดด
ดูเนี่ยลูกลูกโดดเนี่ยดูลูกโดดเนี่ยเนี่ย
นะ
อืมมันหวานอืม
เอาอีกไหม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเออมา กี้ไปขโมยเขามา
ไม่ได้ขโมยอย่าเพิ่งว่าขโมยเลย
อ่า
เราไม่ใช่ขโมย เราแค่เราแค่หยิบมาไม่ได้บอก
ขโมย ขโมยไง
หยิบมาไม่ได้บอก
อืมบอกแล้วมึงเห็นว่าเขาถือมีดมาน่ะ
เขาเห็นแล้วไงมันจะมันถือว่าไม่ถือว่าขโมย
แล้วมึงลงเน่ามึงเอามาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้
รีบเหรอแล้วไง
รีบขโมยของเขาก็ต้องรีบสิ มีขโมยไหนทำแบบช้าๆล่ะเขาเห็นแล้วไงมันจะมันถือว่ามันจะมันถือว่ามันจะมันถือว่าไม่ถือว่าขโมย อันนี้
ทำอะไรนี่ทำอะไร
อันนี้กำลังซอยครับ
ซอยอะไร
ซอยอะไรวะ
ซอยหอม ซอยไป
ซอยไงซอยหอมซอยไง
ซอย
นี่ซอยอะไร
ซอยหอมครับ
ซอยหอมวะทำไง
นี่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 ที่ทำให้มันทีๆอ่ะความทีสูงความเร็วสูงอ่ะ
แล้วไง
แล้วก็หอมมันหมูนี่เป็นหมูชั้นดีนะ หมูคุโรบุตะ
จากไหนวะ
จากจากไอ้พีซีพี
อะไร
อ๋อเอารู้แล้วทำไง
อ่ะระวังน้ำมือนะมึง
แล้วเดี๋ยว มึงจะรู้ยังไงกูงงมาก
นี่ไง
เฮ้ย
คนลวน ผมนะคนลวน ผมไม่ใช่คนรวย ผมมันคนรวย
เอ้ยเห็นไหมมาเจอได้ไง
ชา ชา กินชาหน่อย
ชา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 
ชา
เยชา
แต่ถ้าน้องพ่ออะ
อ่า
อาชา
location มันนี่ดีปะ
สบาย ผมว่าจะมาบ่อยๆอ่ะ มาดูแลพี่มาเป็นเพื่อนพี่มาอยู่กับพี่ไง
ให้กูดูแลหรือเปล่า หรือหรือ
อ่าเนี่ยผมมาพี่ทำอะไรบ้าง พี่ก็นั่งดูเฉยๆ
อ่า ใช่
พี่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลย
ใช่
เหนื่อยสุดก็แค่เปิดประตูอะ
ใช่ กูเปิดเหรอ
วิ่งกำแพงมา
แรงไป ไฟแรงไป ไฟแรงไป
นี่เริ่มไหม้นะ
เราดับ
อันนี้มะม่วง หมู ลง
มะม่วง
ลง ลงเลย
ลงไป
ใช่ เมนูขี้เมา
เมนูขี้หม
ใช่
ก็บอกแล้วว่าไงว่าตามหากับแก้ม
นะ
อันนั้นเดี๋ยวๆอันนั้นมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างชูรสคืออะไรวะ
นะ เรารักกันไอหอมแดง
หอมแดง
แล้วก็พริก
ใส่เลยนี่รวม รวม รวมมิตร
เดี๋ยวไปนึง
ใครโทรมา
กูว่าเมียกูเลยแหละเดี๋ยวไปนึงนะ เอา
อ้าวอ้าว
วางสายอีกทำไมกูไม่กลับบ้านแล้วเนี่ยเอ้ยชุดสวยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทำ EP สองอยู่ ไม่ดึกครับไม่ดึกแม่แค่นี้กันนะลูกโอเคเออ
อ่ะอ่ะต่อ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 
วันเฮียอะไรตอนนี้วันเฮียอะไรตอนนี้วันเฮียอะไรตอนนี้
ต่อต่อต่อ ทำไมพูดอย่างนี้เลยเมื่อกี้
นั่นล่ะ
ประมาณไหนครับ
อ่าเทมาก่อนดิจะบอก
พอไหม
แล้วก็น้อยไป พอก่อนไปหนึ่ง
อ่าไปฟืบ
อ่ะเขาอีก
อีกฟืบ
อ่ะพอ
พอแล้วนะ
พอ
ที่ใส่
เดี๋ยวมึงเอาฝากูดิ อันนี้พริกพริกป่นเพิ่ม
แล้วมันเปิดตรงนี้ได้
เพิ่ม เพิ่มรสชาติ
มันเปิดตรงนี้ได้
เอาจริงเหรอกูไม่รู้อ่ะอ่านี่
ทำไมมึงไม่ทำบ้านมึงวะ
อ่ะบ้านพี่มีอะไร
มีปลาร้า
ปลาร้า อืม
ผงชูรสน้ำตรงน้ำตาล น้ำปลาก็มี
มีมะม่วงมีทุกอย่าง
อืม
เออแล้วผมไปต้องไปซื้ออะไรอีกอะต้องไปออกตังค์ซื้อของเองทำไมอะ
อืม
เออว่ะ
อืม ครั้งก่อนเขาทำอาหารใต้ให้กิน แต่ครั้งนี้ ผมทำยำมะม่วงให้กิน ตกใจหมดเลยลองดูว่าฝีมือผมกับฝีมือพี่ยูเป็นไง เขาโกนบ้างนะ
ฮะ
โกนบ้างนะเขาอะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันแทงหน้าผากไง
ทำไมอ่ะ
เสียวมันเสียว
ฮะ
มันเสียว
จริงวะเนี่ย ขอบี้หัวนมจริงได้ปะ
ฮะ ฮะ
ขอบี้หัวนม
ดูดได้ไหม
อ่าได้ได้ขอขอบี้ก่อน
นะเออ มันอาจจะเค็มนะ จะบี้แรงนะ
ได้ได้ได้ ยังไม่ได้บี้เลย
ระแวงไง
ยังไม่ได้บี้เลย
เออเอาจริงนะ
เออ
เอาจริงฮะ
ขอบี้หน่อย
เอาจริงฮะเนี่ย
ยัง ยังไม่ได้บี้เลย ยังไม่ได้บี้เลยนะ
เอาดิ
เอ้ายังไม่ได้บี้เลยนะ
เออเอามา
อ่ะลอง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 บี้จริงๆเลย
พอเหอะตักเองเลย ผมทำให้คุณกินละอันนี้เขาเรียกว่ายำมะม่วง
ยำมะม่วง
ใช่ สูตรผมเอง
มะม่วงของใคร
ของคุณ
หมูของใคร
ของคุณ
พริกของใคร
ของคุณ
น้ำปลาร้าของใคร
ของคุณ
ทุกอย่าง
ก็อยู่บ้านคุณนี่แหละ ลองดูก่อน คุณอาจจะรู้ เด็ดนะ
เด็ด
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กูบอกแล้วไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
มันได้
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ได้ได้ได้รสชาติดีไหมดีไหมเปรี้ยวนำเผ็ดนิดนิดๆเฮ้ย
เฮ้ยแต่อร่อย
งานดีป่ะ
ได้ได้
งานดีนะ ฝากติดตามช่อง 0.0 Studio ด้วยนะครับผม
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยว่ะ
แค่นี้มีอะไร
อร่อยจริง